วันนี้ผมเอาเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเป็นเหรียญบล็อกวงเดือนออกปีพ.ศ. 2511 จังหวัดกรุงเทพมหานครนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลาง ถ้าเป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับผมราคาเนี่ยโคตรแพงนะ
ราคาเนี่ยอยู่หลักแสนปลายถึงล้านต้นนะครับผม
ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวสระอินะครับผมมุมล่างตรงกลาง บริเวณตรงเส้นลวดตัวสระอินะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยจะมีขีดเป็นแนวนอนนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมขีดเนี่ยจะเป็นแนวนอนนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางด้านใน บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดจีวรนะครับผมมุมตรงกลางด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีขีดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นแนวเฉียงออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมมุมตรงกลางนะครับผมฝั่งขวาด้านในบริเวณตรงกลางนะครับผมตรงพื้นด้านในเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดโค้งๆนะครับผมหลายๆเส้นนะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเขาเรียกว่าบล็อกวงเดือนนะครับผมจะมีเส้นลวดนะโค้งๆนะครับผมหลายๆเส้นอยู่บริเวณตรงนี้เป็นเส้นลวดบางๆคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดผมบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดผมเนี่ยมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะบางๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเฉียงนะครับบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะมีเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแนวเฉียงนะครับผมบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวสระอีนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวสระอีนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเส้นลวดนะครับบางๆนะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมตรงเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงใบหน้าท่านนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงใบหน้าท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ย ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมลักษณะใบหน้าเนี่ยผมว่าให้ความสำคัญนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวสอสลานะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอสลานะครับผมมุมล่างตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดตัวสอสลาเนี่ยจะมีขีดนะครับผมยื่นลงมานะครับผมเป็นขีดหนาๆลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมตรงปลายเส้นลวดตัวสอสลาอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมด้านในตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่อีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมโค้งอยู่อีกทีหนึ่งนะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับผมโค้งอยู่ด้านในนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมโค้งอยู่ด้านในลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมฝั่งขวาด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในนะเป็นเส้นลวดตรงๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับผมคมๆนะเป็นแนวตรงลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นนะครับผมพื้นเหรียญมุมด้านในตรงกลางนะครับผมด้านบน บริเวณตรงพื้นมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีผื่นๆนะครับผมลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมรอยผื่นๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มใหญ่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเม็ดนะครับผมลอยๆนะครับผมเม็ดเล็กๆเนี่ยลอยขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับผมส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ย จะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณนะครับผมด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะมีแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมมีแบบนี้นะก็ส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางแล้วนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญมุมล่างตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมบริเวณตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวา บริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวตัดนะลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมอันนี้ก็คือมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะด้านข้างของเหรียญเนี่ยความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมล่างตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะมุมล่างตรงกลางแล้วนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมการตัดเนี่ยอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ